เปาวลีแชมป์โบ๊ทชวนคนไทยร่วมทำความดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ค่ะรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะจะพาคุณผู้ชมมาร่วมกันส่งต่อทำความดีเพื่อสังคมกันค่ะล่าสุดกองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกค่ะร่วมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะจัดงานแถลงข่าววันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังเป็นวาระการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมในงานค่ะและยังได้เหล่าคนบันเทิงค่ะที่มาร่วมเชิญชวนคนไทยค่ะให้ร่วมกันทำความดีค่ะเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าไม่ว่าจะเป็นเปาวลีค่ะที่มาร่วมร้องเพลงภายในงานค่ะแชมป์ชนาทิพย์ค่ะโบ๊ทธาราก็มาร่วมเชิญชวนคนไทยค่ะให้ร่วมกันทำความดีค่ะร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกันค่ะเพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์สำหรับอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะและในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีค่ะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะและมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์ค่ะจัดรายการพิเศษในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะทางสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง ห้า เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาค่ะสามารถร่วมบริจาคได้ที่สำนักงานมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบค่ะหรือผ่านบัญชีตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอได้เลยค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเป็นวัน ที่จัดงานสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และแล้วก็เป็นการรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนชาวไทยได้รู้จัก โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าของเรามากขึ้น นะฮะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวน ให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ได้มาร่วมมือร่วมใจนะครับ บริจาคทุนทรัพย์ นะครับเพื่อไปสนับสนุน งานของมูลนิธินะครับในการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้ง ทุน ให้การศึกษากับอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้งการเอื้ออาทรต่อผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้รู้จัก กับ กิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลนะครับพัฒนาการของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะเราได้ผลิตทั้ง นักเรียนแพทย์นะครับเป็นแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับเราได้ฝึกฝน บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลนะครับหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับปัจจุบันเรามีการเปิดอบรมสาขาเฉพาะทางกว่าห้าสิบสาขาด้วยกัน นะฮะแล้วก็มีการพัฒนาเป็นศูนย์ความเป็นเลิศหรือที่เรียกว่า Center of Excellence นะฮะไม่ว่าจะเป็นศูนย์สมองศูนย์โรคหลอดเลือดหัวใจศูนย์มะเร็งนะฮะศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะนะฮะศูนย์ส่องกล้องโดยทางการแพทย์และก็ศูนย์เวชศาสตร์ทหารครับหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะวิทยาการหมุนค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพทย์ก็ต้องตามไม่ทันนะฮะ ในบางครั้งเนี่ย เงินทุนสนับสนุนจากทางรัฐเองก็ดีนะฮะจากกองทัพบกก็ดีนะครับเราเราก็ได้รับตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ในบางกรณีหากเราต้องการวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มี ความทันสมัยมีไฮเทคโนโลยีนะฮะ เราอาจจะจำเป็นจะต้องพึ่งพานะครับ การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
ช่องทางแรกเลยนะครับง่ายคือถ้าท่านมาที่โรงพยาบาลก็สามารถที่มาที่สำนักงานมูลนิธินะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เองนะครับหรือว่าจะบริจาคที่โต๊ะบริจาคด้านหน้าโรงพยาบาลก็ได้นะครับหรือว่าเรามี คิว อาร์ Code นะครับท่านก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็บริจาคได้ตามนั้นเลยนะครับซึ่งเงินบริจาคของท่านนะครับปีนี้เราก็เพิ่งได้รับอนุญาตมาให้ให้สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่านะครับท่านที่บริจาค สองพัน บาทขึ้นไปนะครับก็สามารถ ได้รับสมนาคุณจากเราได้เป็นกระติกน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับซึ่งเราก็ยินดีมอบให้กับผู้ที่บริจาคนะครับก็ขอเชิญชวนให้มาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับทำบุญกุศลนะไม่ว่าจะเป็นในวันสำคัญของชีวิตท่านหรือในวันสำคัญของผู้ใกล้ชิดนะครับก็มาทำบุญร่วมกันได้นะครับก็บุญบุญกุศลนี้ก็จะย้อนกลับไปสู่ท่านให้มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ถือว่าวันนี้ก็มาร่วมงานเนาะแล้วก็ มารำลึกถึงนะคะรัชกาลที่หกนะคะแล้วก็กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าร่วมเข้าปีที่เจ็ดสิบแล้วนะคะก็ดีใจที่ได้เป็นกระบอกเสียงละกันนะคะในการช่วยเหลือ เรื่องสมทบทุนนะคะถ้าเกิดใครอยากร่วมบริจาคนะคะเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่า ร่วมพัฒนานะในวงการแพทย์ต่อๆไปยังไงก็ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันค่ะ
จริงปีนี้เป็นปีแรกครับที่ได้มาร่วมกับกิจกรรมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับผมก็เป็นโอกาสดีด้วยครบรอบ เจ็ดสิบ ปีด้วยในวันนี้ครับยังไงก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยร่วมเข้ามาบริจาคกันเยอะๆครับผมกับมูลนิธิยังไงทุกบาททุกสตางค์เนี่ยได้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอน
อยากเชิญชวนนะครับผมคนที่อยากบริจาคผมช่วยช่วยกันนะครับผมเพราะว่า ทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างไกลโรคนะครับแล้วก็แชมป์ก็ได้ร่วมบริจาคเตียงแพทย์หนึ่งเตียงด้วยนะครับผมก็ อยากจะแจกจ่ายบุญนี้สู่ทุกคนนะครับ